สีดอมาแล้วสีดอมาแล้วทุกคน Khontidtiew สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีวิตของธรรมชาตินะครับ วันนี้แอดอยู่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับทุกคน ฤดูฝนเป็นฤดูที่แอดชอบมากๆเลยนะครับ เพราะสวยมากๆ ถนนเป็นสีดำ ต้นไม้ใบหญ้าเป็นสีเขียวขจีครับ มองไปทางไหนก็มีแต่ความชุ่มชื่นครับทุกคน ทุกคนลองขึ้นมาสัมผัสอากาศ บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ช่วงฤดูฝนดูนะครับ อากาศเย็นสบายมากๆ และอุณหภูมิต่ำที่สุดที่แอดเคยสัมผัสได้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบเก้า องศาครับ ก็คือตอนที่ฝนตกนี่แหละครับทุกคน บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฤดูฝนเนี่ย ฝนจะตกตลอดเวลาเลยครับทุกคน แต่ข้างล่างฝนไม่ตกนะ อย่างเช่นฝั่งปากช่องก่อนแอดขึ้นมา แดดแรงมากๆเลยครับ แต่พอขึ้นมาบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เริ่มมีฝนตกลงมาครับ แล้วก็หลังจากฝนตกเนี่ย มันก็จะมีหมอกนะครับ ออกมาจากไอดิน และก็ตรงถนน รวมถึงตรงยอดไม้ยอดหญ้าด้วยครับทุกคน สวยมากๆ อยากให้ทุกคนลองขึ้นมาสัมผัสอากาศด้านบนดูนะครับ ทุกคนครับ การขับรถบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ต้องใช้ความเร็วไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะว่าระหว่างทางเราอาจจะเจอน้องเก้งและกวาง โดยเฉพาะน้องลิงครับทุกคน เต็มไปหมดเลย เต็มถนนไปหมดเลยครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่จะขึ้นเขาเขียวนะครับ แอดชอบมากๆเลยในช่วงฤดูฝน ถนนสีดำ สองข้างทางเป็นต้นไม้ครับ ยิ่งถ่ายออกมาก็ยิ่งสวยครับ ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อนะ เพราะว่าแอดอยากจะให้ทุกคนได้ดูว่าธรรมชาติข้างบนเป็นยังไงบ้าง เราอยู่กับธรรมชาติ เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเลยนะครับ และยิ่งช่วงฤดูฝน เราจะสามารถมองเห็นอะไรได้ชัดเจนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรอยเท้าสัตว์เดินข้ามถนน อาจจะมีน้องกวาง ลิง และที่ตัวใหญ่ที่สุดบนเขาแห่งนี้นั้นก็คือ ช้างครับทุกคน ผมหวังว่าทุกคนจะชอบคลิป และก็ชอบบรรยากาศที่ผมถ่ายมาให้ดูนะครับ นี่คือป้ายเตือนนะครับ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับขี่ปลอดภัยทั้งคนและสัตว์ครับทุกคน แอดไม่ได้ขึ้นเขาใหญ่มาประมาณ สี่ถึงห้า วันแล้วครับ และก่อนหน้านั้นนะครับทุกคน ช้างออกเกือบทุกวันเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้ออกนะครับ แอดอยากเจอช้างมากๆเลยครับทุกคน เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ทุกคนครับทุกคนเราเจอช้างแล้วครับ ทุกคนจำได้ไหมว่าพี่ตัวนี้คือตัวไหน พี่สีดอเองครับทุกคน ที่เป็นข่าวก่อนหน้านั้นนะครับ ที่มีรถมอเตอร์ไซค์ขับไปจี้ตูดเขา และเขาก็วิ่งใส่ครับทุกคน แต่เขาไม่ได้ทำร้ายมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ เห็นไหมทุกคนว่าช้างอะครับ เขาไม่ใช่ว่าเขาจะทำร้ายคนไปมั่วซั่วเลยนะ ถ้าเขาอยู่ในระยะปลอดภัย เขาก็จะเดินสบายเลยครับ ทุกคนพ่อสุดมาแล้วดีใจมากๆเลย ดูสิครับ เขาก็เดินของเขาไปนะครับ เขาไม่ได้ทำอะไรเลย ขอแค่เว้นระยะห่างความปลอดภัยให้กับช้าง แต่ตอนนี้แอดสบายใจแล้ว มีพ่อสุดมาคอยดูแลพี่สีดอ เดินสบายเลยนะครับพ่อไม่ต้องกลัวหรอก ไม่มีใครมาจี้พ่อแล้วขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่นะครับ ที่ดูแล โบกรถ ดูแลนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งสองคันนะครับ คันพ่อสุทธิพร และก็คันพี่ข้างหลังนะครับ ที่มาช่วยดูแลนะครับ ทุกคนครับ ในวิดีโอดูเหมือนทุกคนอาจจะใกล้ช้างมากๆ แต่ที่จริงไม่ได้ใกล้เลยนะครับทุกคน พอเราถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอลงไป มันจะดึงทุกอย่างเข้ามาเหมือนใกล้ครับทุกคน และทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะเจ้าหน้าที่รู้ว่าระยะความปลอดภัยต้องอยู่ในระยะไหน และสามารถปล่อยรถในตอนไหนครับ และขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ด้านหลังด้วยนะครับ ที่ช่วยพ่อสุดบอกรถครับ การถ่ายช้าง เราต้องอยู่ให้ไกลจากช้างขั้นต่ำหนึ่งร้อยเมตรขึ้นไปนะครับทุกคน ถึงเขาจะน่ารักขนาดไหน แต่เราก็ต้องเว้นระยะห่างให้ปลอดภัยทั้งคนและสัตว์ครับ ก่อนจบคลิปนี้แอดอยากจะบอกทุกคนว่า ขึ้นเที่ยวอุทยานเขาใหญ่ อย่าลืมเก็บขยะที่เรานำมา กลับลงไปด้วยนะครับทุกคน และช่วยกันรักษาความสะอาดห้องน้ำ และอุทยานแห่งชาติบ้านของสัตว์ป่านะครับ และก่อนจบคลิป แอดอยากจะฝากทุกคนว่า อย่าฝากอะไรไว้นอกจากรอยเท้า และอย่านำอะไรกลับไป นอกจากภาพถ่ายที่สวยงามและความทรงจำที่ดีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม Khontidtiew และฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ Khontidtiew ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ